ครับ
โอ้โอ้
สมาชิกใหม่คุณลอย
โอ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
อ่ะ คุณลองไปดูนอกบ้านเผื่อคุณจะรู้สึกดีขึ้น
มีอะไรครับ คุณ
เจ้าแม่กวนอิมสอนไว้ไปดูนอกบ้านไปดูนอกบ้านกันเร็ว
ไป ไอ้สบอล
คุณเลี้ยวนี่
ไปดูนอกบ้าน ตอนนี้ผม
เดี๋ยวคุณ
ผมจะ
คุณห้ามแกล้งผมเหมือนตอนนั้นนะผมไม่เล่นกับคุณแล้วนะ
เออน่ะ
นี่คุณคุณมาดิเออ
มัน มันจะไม่มีคุกอาสคาบันอีกแล้ว
นี่นี่มานี่เอามาข้างนอกเห็นปะสวยปะขึ้นมา
โหทำไมบ้านบ้านมันดูดีจังวะ
ข้างข้างข้างดูดูดิ
อีก เอ้ย
เฮ้ยแกะแกะ
ลอง โอ้โห แล้วคือ เอ็งพลาดสิ่งสำคัญ เอ็งไม่ยอมดูสวนแพนด้าเฮ้ย
สวนแพนด้า
โอ้น้องแพนด้าแพนด้าน้องแพนด้าน้องแพนด้าอยู่ไหนวะ
มันบอกว่าเออ
โอ้โห
มันบอกว่ามันบอกว่าน้องแพนด้ามันยังไม่มองไปน้องแพนด้าเลยวะ
แล้วทำไมมันถึงมีดาวในแพนสวนแพนด้าวะ ใครเอาดอเข้าไปเนี่ย
โอ้นั่นไงแพนด้า โอ้
มัน
ไหน
แพนด้า
มีไอไอตัวดาวตัวดอเนี่ย
ดาวดอนหน่อยโอ้ย
เนี่ย
เอ้ยมันเข้ามัน
จัดการมันดิ
มันเกิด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 
คุณไปจัดการมันเลยตั้น
ตัวอะไรอ่ะ
ไอตัวบักดอบักดาวเนี่ย
ตัวอะไรวะ อุ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ดอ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 ที่มันฆ่าคุณไปที่ซีซั่นที่แล้วอะตายละ
ไม่มีอะไรขอโทษ jungle มันดูรกร้างจังเลยเกะกะหูเกะกะตาหน้าไปขุดมากไป บ้านต้นไม้นะรับรองว่าขุดออก รับรองไม่ต้องขุดออกก็ได้นะแต่ว่ามันก็ตกแต่งเป็นป่าเนี่ยแหละ ไหนไปดูทรายที่เผาหรือยัง ใช่ที่พวกเราขาดแคลนคือกระจก เออ ตรงนี้ เดี๋ยววางแบบแปลนก่อนนะ กระจกมันคราฟได้กี่แบบ เออ อืมคิดแป๊บหนึ่งนะ เออถ้าเราทำแบบนี้เดี๋ยวก่อนนะ เออ เออทำเลยก็ได้ เอ้า แกหลุดคอกฆ่าทิ้งเลยแล้วกัน แน่นอนครับผมเป็นคนใจหยาบใจดำอยู่แล้ว เออกลับเข้าไปในกรงหมีแพนด้าซะ ไป เออเดี๋ยวผมต้องปักป้ายไว้อยู่ในระหว่างการซ่อมแซมไม่สามารถเข้าใช้งานได้ ไม่ดีอ่ะ ทำเพื่ออะไรไม่รู้ อยู่ในระหว่างการซ่อมแซมไม่สามารถใช้งานได้ จริงๆนะ โอ้ย ตัวอะไรเบียดเนี่ย โอ้ย คว่ำ คว่ำเฉย โอเค ไม่มีตัวอะไรเบียดครับ เน็ตผมแค่กาก นี่มันจะตั้งไงวะ เอ้ย ไม่ใช่ โอ้ย ปูผิดอัน เวรกรรม อืม อย่างนี้ โอเคได้ละ เออ ผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง ใช่ครับ เราควรจะเอาฟาร์มข้าวข้างล่างออก เพราะมันเกะกะ ไม่ฟาร์ม โอ้ย เกะกะว่ะ ไม่ไหวแล้ว แม่ง ไม่เป็นไรครับ ใจร่มๆ เจ้าแม่กวนอิมสอนไว้ แล้วก็ต่อบล็อก ปึ๊บ อ้าว ชิปแล้ว อย่าลืมไปเก็บสแลบข้างล่างนะ ฝากด้วย เพราะว่าเขาขุดออกหมดเลย มันร่วงลงไปบนฟาร์มข้าวอ่ะ ไปเก็บให้หน่อย ตรงพื้นอ่ะ ไม่ ไม่ใช่สแลบอะ บล็อกหิน เอ้ย บล็อกไม้
มันก็เจ้าของมันไม่หาอะไรเลยอ่ะ
ตรง ตรงตรงไร่เลยอะ ลงมาข้างล่าง กระโดดลงไป
อ๋อมันมันรู้ในไลน์แล้วแล้วมันมันคุยกับกูว่าใช้ได้ยังกูก็บอกอ่ะตอนแรกคิดว่ามันจะกลับมาแล้วกูเลยโทรบอกมันบอกว่ายังไม่ต้องมามันบอกงั้นไปทำงานอื่นแล้วนะ
จริงมันสวยเว้ยเดี๋ยวสร้างให้ดู เดี๋ยวก่อน แล้วก็
สิบโมงสิบโมงทีนี้มึงต้องไปไหนหนองแขมส่งให้มันเลยเด็กแม่งกูละเซ็งจะตายกำไรก็ไม่ได้ก็คือไม่ใช่กูจะมาที่เนี่ยสิบโมง
เกะกะโว้ย
อะไรอะไรตอนนี้อยู่ตรงไหนก็กูบอกอยู่ว่าเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวมึงต้องมาดักมันเสร็จแล้วมึงก็ต้องรีบไปส่งงานนครปฐมอีกมันกลายเป็นเสียเวลา
วิธี
ไม่ใช่อย่างนี้บอกว่าไอ้งานนั้นมันไม่จำเป็นทุกคนไปเลย
เอาความออกมันต้องทำไงวะ <laughs> ทำไมคิดเง่ดีจังวะ <laughs> เปล่าเขาไม่อยากคุยกับเองอะเพชรเหนื่อย ละเล่นละเล่น ทำไมเขาอยู่ดีๆก็ชอบที่มืดๆวะไม่อยากปักไฟแล้วอะ
มันเหมือนผนังเซลล์อะบล็อกอะอย่าพาไปดู อ้าวลงไปข้างล่างอย่างเลย อยู่ข้างบน หาทางขึ้นมาแล้วกันนะ มีบล็อกสีม่วงพี่ไปแถวนี้
ขึ้นบ้านกันนะทุกคน
เองอยู่ไหนวะทีพีไปหน่อย
อันหนึ่ง โดน monster ไล่ตามอยู่ เอ็งไม่อยากมาหาเราหรอก
ผมขออนุญาตกลับบ้านเลยนะครับผม
ข้างล่างเองหลิว อยู่ข้างล่างเอง เจอโรนิโม อ่ะ ลงมาแล้ว ข้างหลัง คนอุตส่าห์ทำแผ่นรองมาแล้วนะ ก็ใช้แผ่นรองให้เป็นเป็นประโยชน์แล้วกัน
แผ่นรองแล้ววะพี่
อืมสตาร์โฮสตาร์ฮีดิบินา
คนหลิว
แผ่นรองนี่ไง ใครก็หาทำไม่รู้นะ เดี๋ยวนะ
อืม ไอ้เหี้ยวัวไอ้เวน
เขาทำงี้วะ
อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยวัวมันทำพังเลยวะ
เออ
มันปามข้าวกูพังเลย กูทำอย่างนานในบ้าไอ้แมว
จุดไฟ ได้แล้วเว้ย
ทำอะไร
เอเชีย ถ้าแมนซิตี้แข่งกับลิเวอร์พูลเอเชียใครเพชร
แมนซิตี้
เออแล้วถ้าแมนซิตี้ชนะลิเวอร์พูลเขาจะบอกเลยนะในเวลาร้อยไอ้ก้า
ยกเว้นเพราะว่าลิเวอร์พูลจะจะทำเสื้อมาใน Roblox ให้มันสวยกว่าแมนซิตี้ถึงจะเชียร์มัน ผมเข้ามาใน Nether แล้วเว้ย เป็นคนแรกของเซิร์ฟที่เข้ามาแล้
ไม่ไม่ไม่ประเด็นคุณอยู่ไหนเนี่ยคุณคุณทำตรงไหน
ว โอ้โห
เห็นละเห็นคุณ
คุณว่า Nether เซิร์ฟเก่าเราโชคร้ายแล้วใช่ไหมเซิร์ฟนี้โชคโชคร้ายกว่าเซิร์ฟเก่า
ทำไม
อืม
ทำไม
คุณมาดูเองแล้วกัน ผมกลับก่อนผมกลับก่อน
เดี๋ยวผมไปผมเก็บ
ผมกลับก่อน
ผมเก็บเกี่ยวฟาร์มแครอทที่คุณอยู่เนี่ย
เอ๊ะเอ็งเอ็งจะเล่นเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยว
อะไร
ให้เอ็งว่างเอ็งเอ็งมาเล่น วาโลแรงไหม
แป๊บหนึ่ง
เต้าหู้เต้าหู้วาโลแรนต์อ่ะ
รอแป๊บหนึ่งเลยเพื่อนเอ๋ย
เดี๋ยวเพชรเขาพูดไปรู้มานั่นแหละว่าไอ้เจ็ตกับฟินิกซ์มันเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดในในวาโลแรนต์แล้วเพชรอายุน้อยมาก
อันเนี้ยเราไม่ค่อยแปลกใจหรอก
ๆก็ดูนิสัยแม่งดีแค่อย่างอย่างเกรียนอ่ะ
เพราะหน้ามันก็ยังเด็กอยู่ไอ้พวกเจสฟินิกเนี่ย
แต่คนที่เราคาดไม่ถึงอ่ะ ไอ้เศษเว้ยเศษเว้ยมันแก่มันแก่มากแล้วแต่ดูหน้าตามันดิไม่น่าแก่นะ ตามันดูไม่แก่เลย
แต่ผมว่านีออนน่าจะเด็กสุดนะหน้ามันหน้านีออนมันดูเด็ก
Have you considered embedding your bracer in your lid? I can do that, you know.
Killjoy, I say this with love.
Yeah, I don't know.
Stay the hell away from my arm.
อีกไป กัน
Cypher, can you on the dark web one of Oh,
วอลแลนด์มา
มาให้มา
oh, this.